สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายวันฝนตกริน ตกรินมาสามมื้อแล้วค่ะ ทุกคน เป็นยังไงคะ ทางอื่นฝนตกบ่คะ พายุเข้า คือจะบางทีก็ฝนตกแห้งเนาะค่ะเนาะ แต่อยู่นี่ฝนตกรินสามมื้อค่ะ พายุเข้าฝนตกรินเด้อค่ะเด้อ บาดแรงบาดบ่อเนาะค่ะ บาดช่วงดึกๆมาก็ตกรินอยู่ตลอดค่ะ ปล่อยปล่อย กับพักผ่อนอีกวันหนึ่งค่ะ จนกว่าพายุสิเบิดเนาะ ลงทงบ่ได้ค่ะ ไปไหนมาไหนไม่ได้เลย กลัวเป็นหวัด ได้แต่นั่งมองหลังบ้านค่ะ หลังบ้านก็มีอย่างให้เราเบิ่งเยอะแยะ มีกระต้อเอ่อกระแตกระแลเออกระรอกกระแต กระแตกระรอก กระแตกระรอกเนาะค่ะ พวกชมนกชมไม้เพิ่น นกเอี้ยงเล่นกันอยู่เนาะ ทางอื่นก็ยังสิฝนตกแห้งอยู่ด้วยเนาะค่ะเนาะ บ่อปลาเราก็ยังอยู่ ฝนตกมาน้ำบ่ไหล น้ำไม่เยอะ นี่แหละล่ะ เอากับฝนตกก็ได้พอได้มีอาหาร ก็คือปลานี่แหละค่ะ เอามา เอามาอบกิน บ่ได้ออกไปตลาดเลยค่ะ ไปยากหลาย มาชมบรรยากาศฝนตกรินเด้อค่ะเด้อนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆนะคะ ที่แวะมาทักทายแวะเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ เพราะว่า เน็ตบ่เสถียรค่ะทุกคน เน็ตไม่ได้เลยเนาะ ก็ขอบคุณมากมายนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ